สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกท่านนะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่น้องขอบคุณในหลายค่ะได้ยินเสียงเพลงบอกค่ะพี่น้องค่ะเพลง6 โมงเย็นประเทศญี่ปุ่นนะคะพี่น้องใจกับมาอัดคลิป ต่ำกับเพลงนะคะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหุ้นฮั่งเส็งนะคะพี่น้องเช้าบ่ายวันที่ 14 เมษายน 2566 นะคะพี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะนะคะพี่น้อง ก่อนคำนวณนะคะ ใจก็จะพาไปดูวันที่ 13 นะคะพี่น้องวันที่ 13 นะคะ พี่น้องค่ะคนเอ้ยมาเด้อนะคะ พี่น้องมาคู่ตัวเด่นนะคะ พี่น้อง2จึงนะคะ เด่นรอบเช้าจะให้8และ7เด่นรอบบ่ายจะให้4และ3รอบเช้าบนมา9 9 9ล่าง8 7นะคะ พี่น้องมา8 7ตรงๆเลยนะคะ พี่น้องค่ะทุกท่านก็คงได้ค่ากับข้าวกันแล้วนะคะ ดีใจด้วยนะคะ พี่น้อง รอบบ่ายจะให้4และ3มาอีก1รอบนะคะพี่น้องคะมาอีก1คู่นะคะ บนมา4 4 8ล่าง6 2นะคะพี่น้องคะ นี่นะคะพี่น้องเข้าคู่ตัวเด่นนะคะ4 8 8 4นะคะ มาต่อนะคะพี่น้องลุ้นต่อวันที่13นะคะพี่น้องคะขอให้ทุกท่านโชคดีเช่นเคยนะคะพี่น้องคะทุกโชคดีทุกวันนะคะ พี่น้อง สั้นละค่ะพี่น้องคะเว้าไปเว้ามาลิ้นพันกันนะคะ เด่นรอบเช้านะคะของวันที่14นะคะ อยู่ที่2และ1ค่ะพี่น้อง2นะคะ2 4 2 3 2 9 2 8 2 7 2 6นะคะ1ค่ะพี่น้องค่ะ1 2 1 4 1 3 1 9 1 8 1 7ค่ะ เด่นรอบบ่ายค่ะพี่น้องค่ะเด่นรอบบ่ายอยู่ที่4และ3นะคะ4ค่ะพี่น้อง4 2 4 1 4 8 4 6 4 3 4 0ค่ะพี่น้องค่ะ3นะคะ3 2 3 1 3 8 3 6 3 5 3 9ค่ะ มาดูคู่ตัวเด่นเช่นเคยค่ะพี่น้องค่ะ2 1 4 3นะคะ คู่ตัวเด่นก็เหมือนเดิมนะคะ สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายเลยนะคะพี่น้องเพราะว่าคือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะพี่น้องค่ะ FC ถ้า FC ใหม่เข้ามาดูท่านอาจจะงงนะคะพี่น้องคะก็เลยได้พูดทุกคลิปนะคะ บางที FC เก่าก็ทนฟังหน่อยแล้วกันเนาะค่ะเนาะ จับคู่ตัวเด่นนะคะ2 1 4 3นะคะ2 4 2 3 1ก็1 2 1 4 1 3นะคะ4ด้านล่าง4 2 4 1 4 3 3ก็3 2 3 1นะคะพี่น้องคะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ มักบ่ค่ะพี่น้องคะมักกะตามบ่มักกะผ่านคือเก่าเนาะพี่น้องแล้วแต่มักค่ะพี่น้องคะเพราะว่า คนเราก็ชอบไม่เหมือนกันนะคะ สำหรับ FC ท่านไหนที่ชอบวิ่งลูดนะคะพี่น้องตัวเลข4ตัวนี้นะคะ2 1 4 3นะคะสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายค่ะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องขอบคุณในหลายค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะโชคโชคมันๆค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ